สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับ ช่างหยัด NSR นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกนี้กันครับผมเครื่องลูกนี้เป็น NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ rrw นะครับลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ ก็ส่งมาทำ overhaul ใหม่นะครับคันนี้ก็มี overhaul เครื่องแล้วก็ชุบน็อต อะไหล่ต่างๆ ชุบน็อตแล้วก็ทำสีฝาเครื่อง นะครับ ฝาปั๊มน้ำฝาปั๊มสองทีฝาจานไฟนะครับ ทำให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วพร้อมกลับแล้วครับ อันนี้ครับชุบน็อตชุบอะไรต่างๆนะครับ อ่า ก็พร้อมกลับแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดู ทำสีให้เรียบร้อย เกียร์อะไรทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ คลัตช์ทดสอบให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมามาดูว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง อ่า ก็คือ ทำสีนะครับทำสีฝาเครื่องฝาปั๊มน้ำฝาคลัตช์ ฝาจานไฟ ฝาปั๊มสองทีต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็ชุบน็อตทุกตัวนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้ชุบ นะ เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสมันชุบไม่ได้นะครับไม่ติด โอเค เครื่องนะครับ เครื่องก็มีชุดก้านสูบ ลูกปืนปลายก้าน ลูกปืนข้อซ้ายข้อขวา ลูกสูบแหวน สลักสูบ กิ๊บล็อก สลักนะครับ ลูกปืนแกน balance ซ้าย แกน balance ขวา ลูกปืนแกนปั๊มน้ำนะครับ ชุดแผ่นคลัตช์ ชุดใหญ่นะครับหกแผ่น แล้วก็แผ่นเหล็กชุดใหญ่นะครับห้าแผ่นนะครับ แกนปั๊มน้ำนะครับ เบิกแท้ใหม่เลย พันปลายๆนู่นแหละครับ บูชเสาเสื้อนะครับ แล้วก็ย้ำคลัตช์นะครับ ชุดลูกยางย้ำคลัตช์ย้ำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนลูกยางย้ำเจาะอะไรออกย้ำซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำซีลข้อขวาซีลข้อซ้ายนะครับซีล balancer ซีลแกนสเตอร์หน้านะครับ ซีลแกนเกียร์ซีลแกนสตาร์ทซีลขากดคลัตช์ซีลปั๊มสูบทีซีลวัดรอบแล้วก็ซีลแกนวาล์ว นะครับมีสิบสองตัวซีลนะครับปากเกนชุดใหญ่เบิกแท้เลย นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องหัวเทียนนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกแจ้ง เปลี่ยนลูกปืนเพิ่มนะครับเพราะว่า อยากให้ดีไปเลยเพราะว่าน้ำเข้าเครื่องเครื่องลูกนี้น้ำเข้าเครื่องแช่อยู่ในเครื่องแล้วก็ แผ่นคลัตช์ แผ่นเหล็กคลัตช์อะไรต่างๆขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนเพิ่มก็ลูกปืนเราคลัตช์ขวาลูกปืน อ่าไม่ใช่ลูกปืน อ่าลูกปืนเราคลัตช์ขวาลูกปืนเราสเตอร์ ซ้ายลูกปืนเราสเตอร์ขวานะครับ อ่าลูกลูกปืนกดคลัตช์นะครับ อ่าแล้วก็พวก จะมีน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้ที่ขาดนะครับก็เจาะทำการออกเอาออกแล้วก็เบิกใหม่ตัวนี้เบิกแท้ใหม่เลยนะครับแล้วก็พร้อมแหวน แหวนทองแดงข้างในนะครับ แล้วก็เอ่อ แล้วก็มีพวก เอ่อค่าแรงซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ก็แล้วก็ค่าแพ็คเครื่องส่งอะไรทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าตอนนี้ก็ชุบ ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับตอนผมสตาร์ทเวลาเร่งตัวนี้อาจจะเลื่อนกลับมาตรงนี้รอบมันอาจจะไม่กวาดเท่าไหร่แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้รอบมันก็จะกวาดขึ้นนะครับแต่ผมจะไม่เร่งรอบสูงนะครับเพราะว่า คือเราทดสอบ เฉยๆนะครับเครื่องเพิ่งประกอบใหม่ขอ test ขอ run-in ไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยว ตอนนี้ไม่ได้เจาะอาจจะสตาร์ทไปหรือเร่งอาจจะมีวูบวูบบ้างนะครับ หรืออาจจะดับไปเพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้เจาะน้ำมันมันก็ไม่ค่อยไหลนะครับ อ่าสตาร์ทง่ายครับเพื่อนๆเสียงเครื่องนิ่มๆครับ อ่า ตัวนี้จะใช้เป็นเสื้อสูบเดิมไม่ได้ซ่อมบ่าทีแรกว่าจะซ่อมบ่าแต่มันยังสวยอยู่แล้วก็ อ่าบ่ายังสึกไม่เยอะนะครับถ้าเราไปซ่อมบ่า มันจะมันมีความเสี่ยง เสี่ยงที่ว่าเสื้อจะเหลือบางอ่าสารเคลือบ ผนังกระบอกสูบจะเหลือบางหรืออะไรต่างๆเวลาเราขัดนะครับก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ทำไม่ ไม่ตีบ่าดีกว่านะครับยังพอใช้ได้อยู่ก็ตามที่ผม คาดไว้ว่าไม่ดังมากก็โอเคใช้ได้ครับผม เสียงเครื่อง อ่านิ่มๆครับผมใสๆอันนี้เป็นท่อเดิมนะครับเป็นท่อเดิม เอ็น โฟร์ สายวัดรอบดังช่างมัน <laughs> วาล์วมันปิดเองนะครับมันจะ อ่าเดี๋ยวผมจะจับวาล์วไว้ อ่าพอจับวาล์วไว้วาล์วเปิดมันก็จะกวาด อ่า ตัวนี้ดังช่างมันนะครับ <laughs> สายวัดรอบ ผมเปลี่ยนหลายทีแล้วนะมันน่าจะดังในเรือนไม้ อ่า อ่า ก็โอเคครับเรียบร้อยพร้อมกลับนะครับ อ่ารอบกดกวาดปิดๆนะครับ ตอนนี้เป็นเสื้อ เอ็น โฟร์ นะครับเครื่อง อาร์ ดับเบิลยู ก็จริงแต่ว่าเป็นเสื้อ เอ็น โฟร์ ก็เซ็ต รถให้ก็รอบมันก็จะดีๆหน่อยตึงๆหน่อยอ่าหนึ่งครับผมสองสามสี่ห้าหก ครับ ห้า สี่สามสอง ว่างครับผม อ่าคาร์ดก็มีดังนิดเดียว อ่า นิ่มๆครับผม ปั๊มสองทีเช็คให้ใหม่ทำงานปกติอะไรเรียบร้อยจ่ายปกติความร้อนไม่มีขึ้นน้ำไม่มีดันนะครับ ไม่มีดันครับผม นี่ก็ทดสอบมาเป็นวันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่มีอะไรรั่วไม่มีอะไรเสียหายก็พร้อมยกลงกลับ ส่งกลับให้ลูกค้าจากกรุงเทพนะครับก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมากๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่างหยัดช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับทั้งเพจทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ YouTube Channel ช่างหยัด NSR ซิ่งนะครับก็ ใครสนใจส่งรถส่งเครื่องส่งอะไรมาทำก็เบอร์โทรใต้คลิปนะครับหรือติดตามที่ติดต่อที่เพจหรือเบอร์โทรผมจะไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์เพจลิงก์ Facebook ส่วนตัวผมก็จะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปดีๆมีงาน ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับผมยินดี ทุกรับทุกงานครับผม รับทุกสเต็ป ก็ประมาณนี้พร้อมกลับแล้วครับ ที่เห็นน้ำมันใช้เก้าสิบเอ็ดเพราะว่าเราประหยัดต้นทุนนะครับถ้าเป็นเก้าสิบห้าน้ำมันจะแพงมากนะครับ เวลาเราเทสรถเนี่ยมันมันหมดเยอะนะครับหมดหลายลิตรมันจะแพง นะครับ เราก็ช่วยลูกค้าประหยัดนะครับก็ประมาณนี้ครับคุณ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ YouTube TikTok Facebook ส่วนตัวให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าอยากส่งรถส่งเครื่องมาทำก็เบอร์โทรใต้คลิปนะครับส่งมาได้เลยส่งอะไหล่มาทำก็ได้ส่งเสื้อฝาข้อเหวี่ยง อ่า เครื่องหรือส่งมาทั้งคันก็ได้หมดส่งชุดสายไฟก็มีนะครับลูกค้าส่งชุดสายไฟส่งคาบูมาจูนคาบูมาซ่อมก็มี ส่งปั๊มสองทีมาซ่อมก็มีมีทุกอย่างนะครับก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรับทุกงานครับผมเป็นกันเองโทรปรึกษาได้ครับอาจจะรับช้าหน่อยเพราะว่าเวลาทำงานหรือ test รถหรือประกอบเครื่องก็อาจจะช้าหน่อย add ไลน์ไว้ไว้คุยกันตอนเย็นจะมาตอบก็ได้นะครับหรือข้อความมาที่เพจก็ได้โอเคสำหรับผมช่างหยัดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ